ลำดับที่8ตามรายการค่ะนีมาสเปซค่ะรถ 11.11 นะตัวทะเบียนมาใหม่เนื่องจากว่าทะเบียนเดิมเคยระงับชมรถรถก่อนได้ราคาเปิดประมูลที่ราคา 61,000 บาท
เชิญเลยค่ะลูกค้า
มาจากราคารับได้เปิดได้
อันนี้ซื้อได้แน่นอนค่ะ
ราคากดปิดราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะ 61,000 3,000 5,000 65,000 7,000 ราคาไปค่ะ 19,000 71,000 ราคาไปแล้วได้มากกว่าสู้ราคาได้ 73,000 บาท 5,000 เก็บราคา 75,000 75,000 75,000 นับ 1 77,000 ราคาเป็นค่ะ
นับหนึ่ง
77,000 77,000 9,000 79,000 บาท 81,000 ราคาเป็นค่ะ 81,000 3,000 83,000 83,000 นับ 1
นับหนึ่ง
85,000 ราคาเป็นค่ะ 85,000 87,000 87,000 87,000 นับ 1 87,000 นับ 2 87,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง
9,000 เก็บราคา 89,000 91,000 91,000 นับ 1 91,000 นับ 2 91,000 บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข
นับหนึ่ง นับสอง
93,000 บาท 95,000 95,000 บาท 95,000 7,000 97,000 นับ 1 97,000 นับ 2 97,000 บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข
นับหนึ่ง นับสอง
30400 99,000 99,000 บาท 99,000 นับ 1 99,000 นับ 2 99,000 บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข 30425 101,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง เย้
3,000 ราคาเป็นค่ะ 103,000 103,000 นับ 1 103,000 นับ 2 103,000 บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข30531ค่ะสู้ต่อบิดต่อตามราคาด้านนี้มากกว่าราคานี้เชิญเลยค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
103,000 บาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์ 103,000 บาทค่ะนับ 5,000 105,000 บาท 105,000 นับ 1 105,000 นับ 2 105,000 บาทออนไลน์หมายเลข30425สู้ต่อบิดต่อตามราคาได้นะกดไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
105,000 บาทราคาที่ลูกค้า 7,000 107,000 บาท 107,000 นับ1 107,000 นับ 2 107,000 บาทออนไลน์30531สู้ต่อบิดต่อตามราคาได้มีมากกว่าบิดสู้ราคาได้เลยค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
107,000 บาทค่ะนับ 9,000 ค่ะ 109,000 บาท 109,000 นับ 1 109,000 นับ 2 109,000 บาทราคาที่ลูกค้า30391ค่ะมีมากกว่าบิดสู้ราคาได้
นับหนึ่ง นับสอง
109,000 บาทที่ออนไลน์ 109,000 บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา 109,000 บาทที่ลูกค้าป้ายหมายเลข30391